ทะเลเหรอ
ประโยชน์น้ำมันหมด
มีน้ำมันในตัวอีกนี่
อ่า
ไอ้เชี่ยอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อะไรวะมันจะช้าอะไรขนาดนี้เนี่ยช้าน้ำมันหมดเลย
แล้วกูเจอเครื่องบินด้วยอ่ะเจอบ้านอยู่กลางทะเล
สติง
ปัก
เอาปะ
แม่งเหมือนป้อมแม่งเหมือนป้อมปราการอ่ะ เนี่ยมองตรงกูเห็นปะถ้าอยู่ข้างบนอ่ะ
โยขับมารับหน่อยได้ไหม
อ้าว
ลากรถลากรถเข้าไปไหนก็ได้
บ้าไอ้เหี้ย
เขาว่าน้ำมัน
แม่งมีเครื่องบินด้วย
น้ำมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีมีเติมไปก่อนอุ้มเติมไปก่อน เดี๋ยววอรถกลับบ้านก่อน
เขาเติมเขาเติมเขาเติมสองถังแล้วไงโย เฮ้ยเดี๋ยวเขาเติมเติมที่ที่เมือง
โอ้โห
มันน่าจะมีปั๊มเมืองนี้
มามามาสมัครงานครับผม ฮัลโหลมีใครอยู่ป่ะครับผมมาสมัครงานครับ มาสมัครเป็นตำมาสมัครเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอเออเนี่ยมันโพลิสตำรวจครับเดี๋ยวเดินเข้าไปสมัครก่อน
อ๋อเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
อ้าว สวัสดีครับผมมาสมัครเป็นตำรวจครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
ปักปักเขายิงอ๋อยิงกันยังไงอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาต่อครับต่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อผมชื่อชื่อเล่นชื่อโยครับชื่อจริงชื่อสักการะแยมละออครับ
อ๋อจากที่อ่านประวัติในโน้ตบุ๊กนะครับ
ทำไมทำไมท่านผู้กองนั่งจับขาอย่างนั้นนะ
จากที่ดูประวัติในโน้ตบุ๊กนะครับอ่าคิดยังไงถึงจะมาสอบตำรวจที่สถานีตำรวจของเราครับ
ผมอยากช่วยประชาชนครับอยากอยากอยากมีวินัยในสังคมครับ
เกี่ยวอะไร
อายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุสองขวบครับ
พร้อมจะสองขวบ
<laughs> มีตบมุกด้วยนะ
พร้อมจะปฏิบัติงานยังครับ
พร้อมแล้วครับอ้าวสมัครแล้วได้เลยเหรอครับ
ได้ครับได้เลยรับเลยเพราะว่าของเรามีตำรวจแค่โยมคนเดียวครับ
<laughs> อ้าวเดี๋ยว
นี่ดูดูทั้งโรงพักอะไม่มีใครเลย
ไอ้ขี้โกงก็พัง <laughs> อันนี้คุกหรือโรงพักเนี่ยมีที่นอนด้วย อ๋อนี่มันคือคุกนี่มันคือคุก
อ่าอันนี้
อ่าอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะสถานีตำรวจที่ทำงานแต่บ้านอะมาอยู่ข้าง
เออนี่นี่บ้านนี่บ้านบ้านบ้านนี่ที่พัก
เอ้ยเอ้ยเสียงลมเม้งเม้งเอาเสียงลมออกหน่อย
นี่ที่พักของตำรวจเราอ่ะนี่ ที่ทำงานอยู่ตรงนี้บ้านมันอยู่ตรงนี้
นี่ครับอ่ามาแนะนำบ้านบ้านเรากันหน่อยครับ แนะนำบ้านหน่อยครับ
เฮ้ย
<laughs> ข้างหลังเอ้ยเฮ้ย ไอ้บักเดินไอ้บักเดิน เฮ้ยแนะนำบ้านก่อนนี่คือบ้านใหม่บ้านบ้านบ้านใหม่ของเราครับบ้านแบบนี้มีประโยชน์ยังไงครับอธิบายหน่อย
อ่าสามารถจะ
เอาพูดดิ
สามารถกันซอมบี้ได้ครับนี่ดูจากลูกกรงนี้
แล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าเรา
เอ้ยเอานี่ไงอยู่ดีๆเกิดมาเจอ
เพราะว่าเราไม่จ่ายตังค์ เออ เอาไอ้เชี่ยมึงเข้ามาลงกูได้ยังไงเนี่ย หลาย เข้ามาลงกูได้
เมื่อกี้ยังบอกได้อยู่เลยว่ากันซอมบี้ได้
เบรกเสียงลมไอ้เหี้ย
แต่วิ่งเข้ามา
พัดขาดิ
กูไม่มีลม
แล้วเสียงลมบ้านใครวะ
ไม่รู้
โอมา
ลง ลงมึงอยู่เหรอ
ไม่ใช่กูกูเปิดแอร์
ไม่มีลม
นั่นแหละ
ไม่ใช่กูเพราะกูก็ได้ยิน
กูก็ได้ยินเนี่ย
เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวบ้านบ้านบ้านแบบที่ไม่ใช่ไม้สร้างหน่อยครับ ไปมาผู้กองผู้กองหัวใจไร้สมอง ทำไมต้องคานไปด้วยครับ
คุณตำรวจครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมามา
อย่างแรกหน้าบ้านครับหน้าบ้านทำด้วยอะไรครับเนี่ย
เอ่อหน้าบ้านทำด้วยปากกับนี่
ทำด้วยเหล็กนี่เนี่ยเนี่ยเหล็กนี่
อ๋อโอเคทำด้วยเหล็ก ที่ที่บอกว่าไม่เปลืองทรัพยากรเพราะว่าเอ่อปักจ่ายคนเดียวครับเราไม่
จ่ายทั้งนั้นเลยมึงมึงมั่วเลย
ชี้ชี้ใหม่ดิชี้ใหม่
เงียบเลยไม่เปลืองทรัพยากรครับเฮ้ยเหี้ยซอมบี้ดับ เอาไม่ตายด้วยไอ้สัตว์ เออ
ผู้กอง ผู้กองเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้เหี้ยช่างกล้องไอ้สัสช่างกล้อง
ตกกูสักเขินเลยเอาข้างหลัง
เอาเอ้ยเอ้ยเอาโอ้ย
สน
ช่วยด้วย
ยิงดิยิงดิน้องยิงดิเออ
เออยิงดิเออเออยิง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  ไปต่อต่อต่อ เราไปดูในบ้านกันดีกว่าครับเอ้ยเราดูข้างนอกกันดินี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างๆบ้านเราอ่ะข้างๆบ้านเรา
นี่ครับ
นี่ข้างบ้านเรานี่ข้างบ้านเราตรงนี้นี่ นี่เออ มันคือมันคืออะไรครับ
อ๋อ นี่คือลานจอดรถครับ
รถเรามีสองคันใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่รถธรรมดาด้วยนะ
รถอะไรครับ
ราคา
แห่
ไปดูกันดีกว่า
<laughs> แล้วก็เงียบกริบ
โยโยโย
อ่ะ
นี่ครับนี่รถคันแรก
โยนั่งกดอะไรนะจีเหรอ
นั่งกด C ค้างแล้วก็ Surrender
รถคันแรกครับรถบรรทุกนี่ฟังเสียงแต่
รถบรรทุกอะไรรถน้ำมันไม่เอ้ยรถดับเพลิงไม่ใช่เหรอ
เออใช่รถดับไฟโย
นี่ นั่นอ่ะ <laughs> แล้ว
ไป
ตัวต่อไปครับ
ไปหลังไปหลังต่อไปมึงจะเดี๋ยวนะจะสร้างที่ปิดทำไมเนี่ยมึงเข้าทางนี้ก็ได้
เออว่ะ เออแล้วเข้า <laughs> เออ สร้างที่ปิดทำไม อันนี้อันนี้เป็นรถอะไรครับ
ดูดิ
รถมะ
เออ
รถอะไรครับ
ไม่ใช่รถของพวกเราอ่ะ
รถไม้ใช่ไหม
รถกอล์ฟ ถึงดึงโป๊ะ ไปดีกว่าไปดูบ้าน
โอ้ย frame rate ตกชิบหายเลย สร้างสร้างเยอะ
นะครับมา อ่าเชิญเข้ามาในช่องแคบเนี่ย
ไปครับเข้าไปเลยครับ
อ่าประตูนี้ไม่ใช่ประตูธรรมดานะ
ประตูอะไรครับ
ประตูแม่กง
ฮะ
แม่กง
ประตูแม่กง
ลูกกงจุ๋ย
โอ้อย่าเพิ่งเปิดนะ <laughs> ขังแม่งเลย ไปครับเข้าบ้านดีกว่า
เออโยโย่ให้มันยกมือดิโยให้มันยกมือดิ
เออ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 
เออโยเดี๋ยวเขาขังเขาขัง
น้อง
เอาเอาเขาเอาเข้ามาเนี่ย
มันเข้ามาเองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขังไง เดี๋ยวบอกยกมือดิ
เดี๋ยวกูหันหลังเยอะ หันหลังเยอะหันหลังเยอะเดี๋ยวเห็นกุญแจมือมึงบอกดิมึงบอก
นี่ไงนี่เนี่ยเขาจุ่มกับกำแพงอยู่เนี่ย โยบอกดิโยบอกให้น้องเอาเอายกมือดิ
โอ้ไม่ต้องมันรู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
มันมันก็เคยทำมึงนี่
โอ้มือไปไปใกล้ๆมันก่อนเดี๋ยวกูจะบอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาของไปนะ
เฮ้ย น้องไอ้กด ยกมือมันมันอะไรวะลืมลืม อันนี้ปะเอาไม่ใช่ ไหนวะลืม ไอ้อุ้มอุ้มจะยกแล้วจะยกแล้วอุ้มจะยกแล้ว อันไหนวะเฮ้ย อุ้มเอาดิอุ้มอุ้มเข้าข้างหลังเอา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 
อันนี้ปะ
เฮ้ยเอ้ย
มีเร็ว
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวแกล้งมาดิ
โดนจับเป็นตัวเอ้ยน้องวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อุ้มเอาปล่อยปล่อยเขาปล่อยปล่อย
อะไรวะ
หนึ่งกูจะตายโย
กำตามสนอง
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลย ช่วยกูหน่อย
บิดได้ด้วยอ่ะบิดได้
เอาไอ้เหี้ยอ้อเอืออ้อเอือเอือ เอือตาย
ไอ้เหี้ยน้องบอกมึงปล่อยกูก่อนเด้อ
อ่ะ
ตายตายโย
น้องยืนเดี๋ยวน้องยืนดิ เดี๋ยวดูน้องมันยืนดิโย
ทำไมวะเอ้ากูปล่อยแล้วนี่
น่าสงสารเนี่ย
ปล่อยบ้าเลย
ปล่อยแล้วไม่ใช่เหรออ๋อต้องใช้กุญแจมึงปะวะ
มันต้องเป็นต้อง ต้อง เออมันต้องเป็นเขาคนเดียวที่ปล่อยได้
อุ้มปล่อยเขาอุ้มปล่อย
เดี๋ยวดูมันโยกดีเดี๋ยวดูมันโยก
ไอ้อุ้มเด็กเหี้ย
เออหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังกำลังปล่อย
นะครับต้องมีคำถามก่อนปล่อยตัวครับ
เอ้า
อ้าว เรียบร้อยปล่อยเฉยเลยไอ้เชี่ย
ใครปล่อยอ่ะ
เดี๋ยวบอกให้มันยกมือใหม่เลย เออมันหายไปแล้ววะ
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อุ้มต้องมีคำถามอุ้มต้องถาม ตอบตอบตอบคำถามของเพื่อนพี่ให้ได้นะ
เอา ถามเลย เดี๋ยวถามเลย
แล้วพี่จะปล่อยตัว
อ่ะอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
อ่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับก่อนกันครับ
ไก่กับไก่อะไรเกิด
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเอาคำถามที่มันมีสาระเลยนะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ใช่ใช่
ก็ต้องเป็น เป็นไก่ครับ
เอาทำไมเป็นไก่ครับ
เพราะว่า อะไร วะ มันมีสารตัวหนึ่งในเปลือกของไข่อ่ะที่มันต้อง
โอ้โห
มาจากแม่แม่ไก่
เยอะกูเอ้ยพอแล้วพอแล้วกูปล่อยมึงแล้ว
ผมอธิบายไม่ถูกมันสารอะไรอะไรสักอย่างนี่แหละ
กูปล่อยมึงแล้วพอพอครับพอครับปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ว่าถ้ามันไม่มีแม่ไก่ เอา
โอ้โหเป็นหมอปะเนี่ย
เอาไม่ปล่อยด้วยเอ้ยอีกข้อหนึ่งดิอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
โยอยากรู้อะไรโยอยากถาม
ข้อหนึ่งดิอะไรเดีย
อ่า
อะไรเดีย
เกย์กับกระเทยอะไรเกิดก่อนกัน
เกกับกระเทยอะไรเกิดก่อน
อ้าวไอ้บ้า
คำตอบเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนี่โย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จะโยกทำไมเนี่ย
เกย์กับกระเทยอะไรเกิดก่อนกัน
<laughs> พร้อมกันเลย
เดี๋ยวนะ มันต้องกระเทยปะวะ
ได้ไหมครับได้ไหม
อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่ได้อ่ะ
อ้าวงั้นก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
มาเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่าอ้าว
ยิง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  เย่
อ่าเรามาเล่นวิ่งไล่จับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิ่งไล่จับในบ้านอุ้มในบ้าน
ในบ้านเออเออ
ห้ามออก
โอ้โห
ไม่นี่ไม่นี่
จากบ้าน
ในบ้านมีอยู่ปิ๋วหนึ่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งมามาเล่นวิ่งไล่จับกับพี่ดีกว่ากติกาคือเราเนี่ยเราสองคนต้องยกมือให้ให้ อุ้มมันเป็นคนจับ ใครโดนจับ ก็ซวย เอานะนับหนึ่งถึงสิบมึงค่อยวิ่งมึงมึงค่อยวิ่งไล่ดิ อ่าเอาอุ้ม
ไล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่
ไล่แค่ในบ้านนะแค่ในบ้านแค่ในบ้าน
ไล่ไงพี่
อย่า
ใน
อย่าให้มันจับได้
นี่กูปิดประตูด้วยน้องมึงเปิดไม่ได้อุ้ยวิ่งเร็วจังวะ
อ๋อ
อุ้มจับดิจับให้ได้นะ
มึงตลอดเลยว่าตอนนั้นทำไมมัน
อ้าว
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 นี่ไง
<laughs> ทำไมมันจับง่ายจังวะ
<laughs> กะจังหวะที่น้องมึงกำลังจะวิ่งหันหลังดูดูโยกโยกกว่าแล้ว
เอ้ยถ้าเราไม่ปล่อยก็หิวอาหารน้ำตายแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เกิด อ๋อข้างนอก
<laughs>
ไอ้ตังไปหมดเกือบสองหมื่นนี่กูรู้สึกมีความสุขจริง
แม่ตังค์คนอื่นเลยสัตว์มีความสุขจังเลย
อ่าเราเรามาอุ้มอุ้มรีวิวบ้านต่อดิเอ้ยครัวปิดไฟตรงครัวด้วย
ๆ
นี่ครับนี่เป็นนี่เป็นโซนเพื่อนบ้านนะครับเราต้องมานั่งนั่งคุยกันตรงนี้
ตู้โชว์หายไปไหนตู้นึง
นั่งรออยู่
อ้าวมันนั่งไม่ได้วะนั่งได้แค่นี้วะ
ปาร์คปาร์ค ปาร์คดูของในตู้นะเพื่อนกูเอาของใส่ในตู้ไว้อะ
นี่เป็น
มันจะหายปะวะมีคนอยู่อะ
อันนี้เป็นโซนโชว์อุ้มนี่เป็นโซนโชว์
เออตั้งแต่หน้าบ้าน
ไม่รู้เก็บอะไร ถ้าคนอื่นเก็บไม่ได้ต้องคนในกลุ่มเท่านั้นถึงจะเก็บได้
ฮะ
เอ้ยหิวน้ำ
ในกล่องอันนั้นไม่เกี่ยวเหรอ
กองไหน
กล่อง
นี่นวัตกรรมใหม่
มาเครื่อง
โอ้ย <laughs> เอา
ซอมบี้แม่งบินมาลงลงมาด้วย
อันนี้คือเครื่องเอ่อขุดทอง
ขุดทอง
เอ้ยขุดน้ำมันครับ
ขุดน้ำมันนะครับถามว่าน้ำมันไปอยู่ที่ไหนครับพาไปดูพาไปดู นี่
นี่ครับนี่
นี่คือเครื่องน้ำทำไมมันไม่ได้เลยวะ
ได้ทุกๆหกสิบสี่หก
มาอันนี้คือถังน้ำมันเรานะครับมันจะ
นี่คือจุดจุดนั่งเล่นครับ
มันเป็นเครื่องที่น่ารำคาญมากเบาเสียง
นี่นี่นี่คือห้องอ้าวหายไปไหนอันนึงวะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
เนี่ยนี่ตั้งโชว์เนี่ย
โยมันระเบิดไปแล้วไง
มันเออโดนโดนระเบิดทิ้งไปแล้วอันนี้ครับเราอันนี้ก็เป็นที่ตั้งโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาอย่างหนึ่งมาตั้งโชว์แล้วกันอันนี้อ่ะอันนี้ตั้งโชว์
อ่า อะไรอยู่
ช็อกโกแลต
เอาก็ตั้งโชว์ โยนี่ตั้งโชว์ด้วยโย เป็นอนุสรณ์สถานนะ โยช็อกโกแลตออกโย
แป๊บนึง
นี่ไงอุ้มอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
โอ้เอาเอาเอาไปเลยเอาเอ้ยมันโชว์ได้สองอันเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งก็มี
ไม่ไม่โยเก็บช็อกโกแลตกันโย
เอาออกไม่ได้กูมึงเอามึงเอาไปเลย
อีกฝั่งหนึ่งก็มีก็บอกอยู่
อันนี้ครับที่เราใช้มานานเอา
โยนี่ไงนี่มันจะอ้าวทำไมมันเป็นกลมๆอย่างเงี้ย หมวกกูอ๋อไอ้ยี่ผิดด้าน
อ๋อไอ้ผิดด้านไอ้ปลั๊กวางผิดด้านผิดด้านปะเนี่ย ปลั๊กวางผิดด้าน
เย้
หน้าไม้นี่หน้าไม้
วางวางวางแบบโยดีกว่าโยเอาเขาอันนี้วางเลยนะ
เออเออ
ไม่ได้ใช้อ่ะ อ้าว
เออเออวางเลย
โยปืนวางนี่ ปืนวาง
น่าอ่าโอเคครับ
นี่มันคลังอาวุธ
อ่าทางเข้าบ้านเอ้ยเราอย่าโดดข้ามนะเว้ยนี่เราต้องไปทางนี้ <laughs> อันนี้เป็นหม้อไฟนะครับหม้อไฟเรากดหยุดก็ดับทั้งหมดเลย โอ้เงียบเลยว่ะ แล้วกดก็ติดเหมือนเดิมนะครับไปไปเอ้ยเอามาบ้านดิมาบ้านต่อดิเอาอุ้มไปไหนอะ
มันเหมือนกันเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนกันเลยวะดูดิ
เฮีย
ดูดิ
ที่ตั้งโจนะครับ
เฮ้ยไปดูครัวไปดูครัวข้างในบ้านเร็วจะหมดแล้ว
นี่ครับเนียบทางดีๆนี้ให้เข้า
เหี้ย
ต้องโดดข้าม
เหี้ย เหี้ย
เอ้ามึงโดดข้ามไปข้ามมาทำไมเนี่ย
นี่เข้าประตูนี่
นี่ประตูบ้านต้องแบบเข้าออก
อันนี้
นี่ห้องครัวห้องครัวแสนสุขของเราเป็นทั้งห้องครัวและห้องนอน
สองสามชั้น
<laughs> อันนี้ห้องครัวเราเหรอ
เป็นทั้งห้องครัวและห้องนอน
<laughs> ห้องครัวและห้องนอนอยู่ในเดียวกันนะครับ
นี่ นี่ถ้าเวลาถ้าเวลาปวดฉี่ก็นี่ตรงนี้ครับ เอาเอาจู่พาดไปแล้วก็ฉี่
<laughs> เอาจูพาดไป
เออก็ฉี่
เอาเอาพาดไปตรงนี้
นี่ไง เลี้ยงก็ฉี่ได้
โอ้โอ้โอ้เอาออกออกไปข้างนอกดิออกไปข้างนอก
เนี่ยเนี่ยโยเลี้ยง
ไม่ใช่ออกไปข้างนอกไปอยู่ตรงหน้าต่างดิ <laughs> ออกออกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราแอบแอบดูแอบแอบดูคนข้างในบ้านได้อ่ะ
พักไปแทนแล้ว
<laughs> ไอ้หนวดไอ้สัตว์ <laughs> อุ้มมาดูดิไอ้หนวด อ่ะอุ้มไปตรงนู้นแล้วเหรอ <laughs> เหี้ยลุงหนวด ไอ้เหี้ยเหมือนมีใครมาแอบมองก็ไม่อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ มาเข้ามาเลยครับเข้ามา
ดูแล้วถ้าโปะแค่หัวอย่างเงี้ย
โอ้ยาโย กูรู้นะคิดอะไรอยู่โย
เสียงอะไรอ่ะซอมบี้ตีอะไร
ไม่ดี
เอ้ยเออซอมบี้มันตีอะไรอ่ะ
โยโยมาดูนี่เลย
คารวะคารวะคารวะเตาผิง
มาดู
คารวะเตาผิง
เสียงซอมบี้มันอยู่ไหน
โอ้มามาดูมา
คารวะเหรอคารวะเหรอ คารวะเหรอ
เราว่าแน่เลย
คารวะต่ออีก
อ๋อมิงกลับมาแล้ว
มันไม่ตีไม่
อุ้มอุ้มอุ้มลองมาคารวะเตาผิงพร้อมๆน้องกันดิ เอาขอพร้อมกันอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มมาอยู่อีกฝั่งนึงอยู่อีกฝั่งนึงมันดูแบบว่าไอ้นี่ดีแบบ น้องน้องฮัลโหล อุ้มไปอีกฝั่งนึง ทำทำท่าทำท่าคารวะเตาผิงเอาใหม่เอาใหม่
มึงน่าสองคนเล่นเป็นเด็กไปได้เนี่ย
เออเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เราทันเลยสัตว์เอ้ย มันรู้ได้ไงวะ
รู้ดีเห็นโยมก้มๆขยุบขยุบเลยนี่เลยว่าหยิบ เอ๊ โยดูพลังหมัดบนต้นหลินโย อ่ะ ไปผิดอัน ลองใหม่ก็
อีกอันนึงอีกอันนึง นี่ครับเตียงเราก็จะอยู่ในห้องครัวนะครับซึ่งสามารถ
เอ่อขอสั่งอาหารไหมครับ
แบบว่าเราตื่นมาเราก็ไอ้นี่ได้เลยนะครับ ลุกขึ้นมากินได้เลยครับนะครับเอาเอาอะไรดีครับ
ขอสั่งอาหารไหมครับ อาหาร อ่าเอา เอาอะไรดีอ่ะ
<laughs> คิดนานเหรอ
ที่ที่ร้านที่ร้านมีอะไรขายมั้งครับ
อ๋อที่ร้านมี ซาลาเปาไส้หมูหมูกรอบครับ
ขอซาลาเปาไส้หมูนิ่ม
<laughs> เดี๋ยวซาลาเปาไส้หมูกรอบไปด้วยเหรอ
ซาลาเปาไส้หมูกรอบ
เออเออ paint บ้านให้เป็นสีแดงดิ paint บ้านให้เป็นสีแดง อุ้มอุ้มเดินด้วย
นี่เม้งเม้ง เม้งมาเป็นตรงนี้เม้ง
นี่นี่ตรงทั่ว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 เอ้ยเอาเออ
ขยับให้ขยับให้ บ้าน
เยสบ้านอาร์ตบ้านอาร์ตอาร์ตเออเออที่ที่
เม้งตรงนี้อ่ะ
เยส
นี่เม้งตรงนี้เม้งเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
นี่เราถือ เอ่อทาสีบ้านใหม่เลยนะครับเนี่ย
เดินไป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 
นี่นี่
เดี๋ยวเออเดินไปแล้วก็เลื่อยไปเรื่อยๆดิเดินไปเรื่อยๆแม่งก็เลื่อยค้างไปเลยแล้วก็เดินตาม
ผิดที่แล้วเนี่ยเครื่องไอ้นี่เนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่มึงเลื่อยเครื่องแล้วมึง
มึงยกมือทำไมเดี๋ยวกูล็อกหรอก เม้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> เออเออเอาด้วยเอาด้วยจะได้เยอะๆเออ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห frame rate frame rate อือหือ
โอ้โหสุดยอด
นี่กับแป๊บนึงอยู่แป๊บนึง
โอ้โหเฮียโคตรอาร์ต
มีอยู่แป๊บนึง
เนี่ย
ค้างค้าง
เอ้ยหมดแล้ววะ
ค้าง
แม่งดับหายหายไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยค้างค้างจริง
อ๋อเออเลือดเลือดมันหายไปเรื่อย
มึงตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
เรื่องมันหายไปเรื่อย
อ๋อเหรอ เฮ้ยไม่หายนะ
ๆหายหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็หาย
มึงตรงนี้
โหนี่โคตรเป็นศิลป์ บ้านเราไม่มีอะไรเลยครับเท่านี้เอง
โทรปล่อยระวังเบื่อด้วยผม
หืม
โทรบ่อยอ่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอก
โย เขาไปหาเมง
<laughs> ใช่เหรอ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 
นี่ มียกมือ มียกมือ
โอ้ยคันตา
แล้วยายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหดูมือดิไอ้สัตว์ <laughs> ว่า ไอ้วิ่งเป็นนารูโตะเลยเอาน่าดู เฮ้ยอุ้มไอ้เหี้ยหิวน้ำ
โยกข้างนอกนี่ข้างในมันเป็นเมตกอ่ะ
นี่นี่นี่อุ้ม
สร้าง สร้างแห่งน้ำได้ปะวะใครสร้างแห่งน้ำได้มั้ง
อุ้มไฮ อุ้มฮะอุ้ม อุ้มไฮโยนี่อุ้ม อุ้มไฮอุ้มไฮโยนี่โยนี่ โยมานี่
เฮ้ยเฮ้ยปักปักปักทำคุกดีกว่า
โยมานี่
เอ้ยมันขึ้นรถได้ป่าวะ
โยมานี่ โยครับดิ
เอ้ยขึ้นรถได้เอ้า ขับรถไม่ได้เว้ยขึ้นรถแต่ขับรถไม่ได้เว้ยโคตรเจ๋งอะ
โยมาขึ้นไหม ไม่มาเข้านี่
ขึ้นไปไหนอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปักไอ้สัตว์นึกว่าจะขังกูไอ้เหี้ย มันปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เออเออเออน่าทำตรงนี้เป็นคุกว่ะ
เออเออ
ไปจับน้องคนนั้นมาไอ้นี่เดี๋ยวอุ้มอุ้มปล่อยกูก่อน
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันออก
ปล่อยกูก่อน <laughs> เป็นไงเรียบร้อย
มาไป
ปล่อยเร็วเร็ว
แต่โยแต่โยเปิดได้นี่
เฮ้ยหรือว่าเราเราโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่มีคน
โยมเปิดได้ปะ
โยเข้ามาโย
เปิดได้เนี่ย
เปิดได้ปะ
เฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดไม่ได้ว่ะ
โยเปิดได้เหรอ
เฮ้ยมันกดเปิดไม่ได้เฮ้ยปล่อยก่อน
ไปแล้ว
ปล่อยก่อน
ไป
อ้าว
เดี๋ยวปักปักไปดูบ้านอย่างนี้ต้องต้องสร้างตรงไหนไหม
ไปต้องวิ่งมาหนีแล้ว
ต้องสร้างตรงไหนไหมปัก เม้งเม้ง
ไอ้มันระเบิด เสียงมันระเบิดอะไรทุกอย่าง
ระเบิดเหี้ยอะไรมันจับไม่ได้
ระเบิดไม่ได้ เม้งเม้งมาเยี่ยมโยเม้ง
ดูหมอบเลย
ไอโยไปไหน
โยโยเขาจับขังคุกไง
ดูดิมาดู
อยู่ไหนนะ
มาดูดู
อ้าว
โยเปิดไม่ได้เพราะมือถูกล็อกใช่ไหม
อยากกินอะไรดีอยากกินอะไรโยมื้อสุดท้ายแล้ว
เอ้ย
<laughs> ผมปล่อยเร็วไอ้โอ้โหจะตายตายตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยไปกลับเดินเล่นดีกว่า อ้าวโยไปไรอ่ะคานเหมือนนอนเลย
ไอ้โยโยดูน้องมันเดินตามเลย
ลองช่วยพี่ด้วยเดี๋ยวมันแกล้ง มีกุมีกุญแจไหม
มันต้องเป็นกุญแจของเขาคนเดียวเดี๋ยว
นี่ไง อ้าว
เอ้ยอย่าไปช่วยมัน <laughs> อย่าไปช่วยมัน
ฮะ
ได้แล้ว พี่รู้ว่าเกม Unturned เนี่ยมันมีวิธีแก้อะไรวะ แบบปลดไอ้กุญแจมืออยู่นะ
ยังไงทำไงทำไง
โดยไม่ต้องใช้กุญแจ
ทำไง
อันนี้ผมผมลองผมกำลังลองอยู่แต่ผมยังทำไม่ได้ไง คือมันผมดูมามันต้องอะไรวะ มันต้องเอียงตัวไปมาแล้วมันคือกุญแจก็จะแตกออกอ่ะ
เยส
เอออย่างนั้นนะผมลองทำดู
เยส
ไม่ไม่ไม่เขาเขากดช่วยเองแหละ
มัน ทำไม่ได้
อ้าวออกแล้วเหรอ
เห็นเขาทำได้กันผมทำได้
เออเขากดออกเอากุญแจออกอีกแล้ว
ลองลองทดลองดูไหมล่ะ
ลองดิโอโอมายกมือ
เนี่ยปาร์คยังไม่เคยโดนเลย
ลองดิลองดิลองดิเอ้ยเหี้ยเพิ่งแป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงไอ้สัตว์เดี๋ยวน้ำกูหมดน้ำกูหมด
เร็วเร็ว ไอ้ที่พร้อมไอ้ที่โคตรพร้อมเลย
กินน้ำก่อน ไอ้สัตว์กินข้าวก่อน
ใจได้นะ ผมไปดูคลิปมันก็ได้นะ
ดูดูท่าดูท่ากูว่าโดนหลอกแน่เลย
ไม่รู้เราโยกหลุดหรือเปล่า
ดูดู
ไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูแน่เลย
อุ้มมาดูเนี่ย
เฮ้ยจริงจริงจริงผมพูดจริง
เขาบอกพูดจริง
แล้วเขาใช้เวลานานป่ะครับ
อะไรอะไรโยม
ปาร์คปาร์คปาร์คลองยกมือดิ
ก็ ผมว่ามันน่าจะได้นะตอนเนี้ย เดี๋ยวผม
นี่ไง
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยเฮ้ยหลุด
หลุดเว้ย
หลุดว่ะ
จริงว่ะ
เยสหลุดว่ะ
อ้าวแล้วที่มันก็พังดิ
<laughs>
อ้าวโอ้ไม่มีให้ล็อกแล้ว เย่ เอาเอาคืนเอาคืนมันมีอยู่มีอยู่
แตกออก
ขอคืนได้ไหม
อยู่ไหนอ่ะ
ขอคืนดิ
มันจะเอาไปเล่นกัน
อยู่ไหนอ่ะที่กุญแจพี่อยู่ไหนอ่ะ
มันหายไปเลย
<laughs> เด็ก
บอกซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ๆสู้
ตาย ตาย ตาย
เฮ้ยจะตายแล้วเม้ง
ตาย
เฮ้ยทำไมเดินไม่ได้ ทำไมเดินไม่ได้ ทำไมเดินไม่ได้วะ
ๆตาย
พี่เดินไม่ได้
บินเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บของนะ เดินไม่ได้เฉยเลยเมื่อกี้
ครับวันนี้วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ทำอะไรต่อดีอะไม่มีอะไรทำแล้ว
นี่ไงเนี่ยมันเอาของเนี่ยรอเลย
อืม โย
ฮะ
เราขึ้นเราเราขึ้นไปจบโดยการโดดลงมาดาดฟ้าบ้านดีกว่า
เฮ้ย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 อุ้มเดินเดินกระโดดขึ้นบนนี้ป้ายนี้ดีกว่า
แล้วก็ตายแล้ว นี่มาแล้วนี่แต่มันมีอะไรนี่พวก
ทำ ทำได้ปะไปเราไปดูดิไปดูดิ
ลองดูลองดู
อาหารเนี่ยเนี่ยมาเก็บ เก็บไว้ตุนตุน
นี่อุ้มอุ้มโอ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบตก
นึกว่า อะไร
ไอ้ปักทำไมเนี่ยเนี่ยดิอะไรนะไอ้ตู้
เอาเอาเอาให้ลงป้ายดิเอาให้ลงป้ายดิ
ฮะ
โอ้โห
ไอ้เนี่ยตู้เซฟอะ
โยลงไปลองล่างไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปลองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นก่อน
โยขาหักอ่ะ
เฮ้ยได้ว่ะเอาล่วงโอ้โห
เนี่ยหาพวกของที่มันเป็นไอเนี้ย แล้วมาย่อย
เย็ดอ๋อมันมีร่ม
ติมไม่ตีไม่ใช่เหรอวะ
ตีดิ โอเคครับสำหรับเมืองไทยท่านนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
มึงไปทัด